จังเลยน้องขาหายไปไหนล่ะ เฮ้ยพวกใจร้าย เมื่อครั้งทำศึกน้องไทยเสียขาไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะพี่ตุ้มมงเลี้ยงได้นะครับ เล่นรถนะเล่นรถ ขึ้นเขาไปแล้วครับอัพโหลดครับอัพโหลดตกเขาอ่ะ
ตุ้มมงลูก ตุ้มมง
โอ้โหครับ ไอ้ตุ้มมงเห็นพ่อร้องไห้
ไม่ต้องร้องไห้นะลูกตุ้มมง
หาแม่ หาแม่
พ่อเห็นตุ้มมงเลี้ยงน้องแล้ว พ่อก็อดที่จะนึกถึงแม่กาวินไม่ได้ พ่อไม่คิดเลยว่าแม่กาวิน เขาจะใจร้ายใจดำทิ้งเราไปได้นะลูก แต่ตุ้มมงไม่ต้องร้องไห้นะลูก เพราะนับตั้งแต่วันนี้ไปพ่อเรืองชัยนี่แหละลูก พ่อจะเป็นคนช่วยตุ้มมงเลี้ยงน้องเองลูกตุ้มมง ไม่ต้องร้องไห้นะลูก ตุ้มมงลูก พ่อมีเมียใหม่นะลูก
เมียใหม่
ได้ยินไหมลูก
ไม่เอา
แต่ว่าตุ้มมงฟังพ่อก่อนนะลูก
ไม่เอา
ที่พ่อบอกว่า
ไม่เอาแม่ไม่เอา
พ่อเข้าใจลูกตุ้มมง
ไม่เอาไม่ต้องมายุ่งเลยก็ไปเลี้ยงเองเลยไปเลย
คือ เอ้ย
ไม่เลี้ยงแล้วไม่เอาแล้วไม่เลี้ยง
ตุ้มมง โอ้ยเจ็บไหมลูก ตุ้มมงฟังพ่อก่อนลูก
แม่ไปยังไม่ทันไรเลยพ่อมีเมียใหม่แล้วโอ้ยเหี้ยพ่อ
โอ้ยตุ้มมง ไม่เอาลูกไม่ว่าพ่อนะลูกตุ้มมงไม่ดีลูก
ไม่เอาแล้วกูมงไม่อยากจะอยู่อีกต่อไปแล้ว
ไม่ดีลูก ฟังพ่อก่อน นอนนี่ก่อนนะลูกฟังพ่อก่อนตุ้มมง ฟังพ่อก่อน
กูมงจะตายแล้วจะตาย
ได้อย่าลูกตุ้มมงอย่าเล่นมีดเล่นไม้ลูกมันคมลูกตุ้มมง โอ้ยไม่ลูกโอ้ยนี่ลูกเป็นรอยเลยตุ้มมง ใจเย็นฟังพ่อก่อนนั่งตรงนี้ก่อน
มีบาตู มีบาตู
โอ้ย
มีบาตู
พ่อขอโทษลูกตุ้มมงพ่อขอโทษ โอ้ยลูกพ่อขอโทษลูก เงียบลูกตุ้มมง เจ็บไหมลูก
ไม่ต้องมายุ่งเลย
เจ็บไหมลูก
เจ็บเลย
ไหนเข้าไหมเนี่ย